หาได้ครบเลยแหละ รถยนต์ทุกคันเนี่ยนะ ถ้าเราดูแลบำรุงรักษามันอย่างดี คำว่าอย่างดีในที่นี้ก็ให้มันได้ตามมาตรฐานของรถทั่วไปนะครับ เช่น วิ่งหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ดูแลน้ำมันเกียร์ตามมาตรฐาน ถ้าท่านไม่รู้ท่านสอบถามช่างดูก็ได้ว่าควรจะเท่าไหร่จดบันทึกเอาไว้นะครับ แค่นั้นแหละครับ รถมันก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดี รับใช้ท่านไปได้อีกนานเลยแหละ ใช้รถบ่อยๆ ใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดิสองสามวันหรือเต็มที่ไม่เกินสัปดาห์หนึ่งนี่ต้องเปิดเช็คหม้อน้ำบ้างนะครับ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะ หลักๆเบสิกเลยเนี่ยต้องตรวจสอบนะ
ปิงทำอะไรอยู่
จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ไหม
ไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับ นิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ
เออ ฉัน คือคิดจะใส่ถุงมือเพราะว่า
จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะ มันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับ อะไหล่มันก็ถูก ค่าบริการมันก็ถูก พรบมันก็ถูกประมาณเจ็ดร้อยกว่า แปดร้อยใช่ไหมฮะ ถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่อง พันแปดร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนี่ พรบรายปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทนะเนาะ แล้วค่าน้ำมันอีก ค่าซ่อมบำรุงมันเดนมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับ ก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหม เครื่องแน่นไหม สะอึกไหม สำลักไหมนะครับ เครื่องยังแน่นๆ วิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ